เซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่สี่สิบบุรุษน่ะเช็ดเช็ดแล้วทิ้ง หลังออกจากเรือนพักมาเยี่ยนซูซูก็ตรงไปที่เรือนจางสื่อเพื่อไปพบกู้หยวนเหิงและบอกแผนการของนางให้กู้หยวนเหิงฟังเมื่อถึงเวลานั้นใต้เท้าจางสื่อเยี่ยนจืออีจะสูญเสียท่านเจ้าสำนักและพี่ชายทั้งสอง ไม่มีคนคอยปกป้องนางทำได้เพียงต้องพึ่งพาท่านเท่านั้น กู้หยวนเหิงกลับตำหนิอย่างโกรธจนหน้าเขียวเจ้าบังอาจ กำเริบเสิบสารข้าจะทำร้ายน้องจืออีได้อย่างไร บ่าวสมควรตายเยี่ยนซูซูรีบก้มหน้าโขกศีรษะแต่ภายในใจกลับมั่นใจว่ากู้หยวนเหิงจะต้องเห็นด้วย เพราะเวลานี้ในชาติก่อนเยี่ยนชิงผู้เป็นเจ้าสำนักเยี่ยนจือเสาและเยี่ยนจือเยี่ยผู้อัญเชิญศักดิ์สิทธิ์อัจฉริยะทั้งสองจะมีคำสั่งถูกตัดศีรษะจากราชสำนักเยี่ยนซูซูเชื่อเหลือเกิน ไม่ว่ากู้หยวนเหิงจะชอบเยี่ยนจืออีมากเพียงใดแต่ก็ไม่สามารถอดทนต่อเยี่ยนชิงได้ตลอดรวมถึงผู้ที่เป็นอุปสรรคอย่างเยี่ยนจือเสาและเยี่ยนจือเยี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กู้หยวนเหิงถูกเยี่ยนชิงใช้ไม้กวาดไล่ตีออกจากสำนักต่อหน้าผู้คน ดังนั้นแม้ว่าเยี่ยนซูซูจะกล่าวขออภัยแต่นางก็ยังคงพูดต่อไปว่า บ่าวทราบดีว่าใต้เท้าจ่างสื่อรักคุณหนูใหญ่อย่างลึกซึ้งแต่คุณหนูใหญ่ถูกตามใจจนเสียนิสัยแล้วอีกประการหนึ่ง นางมีส่วนพัวพันกับเรื่องเช่นนี้เดิมทีก็มีอาจถอนตัวได้อยู่แล้วแม้ว่านางจะมีพรสวรรค์ด้านการปรุงยาแต่โอสถแปรผันเปรียบเสมือนอาวุธลับที่สำนักหมอหลวงในราชสำนักกำลังศึกษาค้นคว้า นางจะแก้ต่างได้หรือนางเพียงแค่ก่อเรื่องวุ่นวายตามอำเภอใจเท่านั้นคิดว่าจะมีคนช่วยจัดการแก้ปัญหาให้ภายหลังแต่กลับไม่รู้ว่าเรื่องนี้แก้ปัญหาไม่ได้ มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถทำให้นางถอนตัวได้แต่ต้องก่อนที่นางจะทำเรื่องใหญ่จนเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นท่านต้องลงมือแต่บัดนี้เพื่อคุณหนูใหญ่นะเจ้าคะกู้หยวนเหิงนิ่งเงียบอยู่นาน เขาย่อมหวั่นไหวเป็นธรรมดาเขาเองก็เบื่อหน่ายกับความไร้มารยาทของเยี่ยนชิงกอบกับเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องให้เขาลงมือเองเขาเพียงแค่พูดไปตามความจริงในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เพียงแต่มารหัวขนนั่น ข้าอยากให้ตายไปพร้อมกับเขากู้หยวนเหิงกล่าวอย่างช้าๆเขาสามารถรับได้ที่น้องจืออีไม่ใช่สาวบริสุทธิ์แต่เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นมารหัวขนอยู่รกหูรกตามันเป็นการย้ำเตือนตลอดว่าเขาถูกสวมเขา ย่อมเป็นไปตามที่ท่านต้องการเจ้าค่ะ เยี่ยนซูซูดีใจมากแต่กลับแสดงสีหน้าท่าทางประหนึ่งว่ามีปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะไปตายเอาดาบหน้าเมื่อวาระนั้นมาถึงหวังให้ท่านช่วยส่งบ่าวกลับสำนักอย่างลับๆด้วยนะเจ้าคะอืมกู้หยวนเหิงหลับตาลงและโบกมือให้เยี่ยนซูซูถอยออกไปอย่างเหนื่อยล้าแต่เขากลับไม่สงสัยในความสามารถของเยี่ยนซูซูที่จะทำให้เขาได้พบกับน้องจื่ออีเพียงลำพัง เยี่ยนซูซูไม่ได้พูดอีก ถึงอย่างไรนางก็บรรลุเป้าหมายทั้งหมดแล้ว ส่วนเรื่องนี้จะทำได้สำเร็จหรือไม่ นางไม่ได้กังวลเลยแม้แต่น้อยนางเชื่อว่าด้วยความสามารถที่นางล่วงรู้เหตุการณ์มาก่อนย่อมไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนในอีกด้านหนึ่งอินหลิวเฟิงที่เพิ่งจัดระบบความคิดที่พังไม่เป็นท่าของตัวเองเข้าทีนั้น ทันทีที่เขารู้สึกตัวก็มองไปที่เยี่ยนอีด้วยสายตาซับซ้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้หนุ่มวิญญาณกลับเข้าร่างเสียทีนะ เยี่ยนชิงแขวะอย่างไม่พอใจเรียกเจ้าอยู่นานแต่กลับไม่รู้สึกตัวเลย อินหลิวเฟิงที่เพิ่งลุกขึ้นนั่งได้บ่นพึมพำในใจ กลัวว่าวิญญาณจะไม่ได้กลับเข้าร่างมาจริงๆอะไรนะเยี่ยนชิงได้ยินไม่ชัดเจนไม่มีอะไรขอรับอินหลิวเฟิงสูดลมหายใจ ก่อนจะหันกลับมามองกลควบคุมที่เยี่ยนอีคัดลอกลงไปบนร่างกายของเยี่ยนจื่อเสาเรียบร้อยแล้ว ถามขึ้นว่าราบรื่นดีหรือไม่ไม่แย่นักขอบคุณสำหรับความร่วมมือของเจ้า เยี่ยนอีตบลงบนตัวของเยี่ยนจื่อเสาด้วยความพอใจพี่รองท่านลองดูว่าความเจ็บปวดลดลงบ้างหรือไม่เยี่ยนจื่อเสายักหน้าโดยไม่ลังเลจริงด้วย น้องเล็กเจ้าเก่งกาจมากโอเนเนะเจ้าตัวน้อยตื่นแล้วและกำลังนั่งซนอยู่ร้องขอให้ท่านท่านแม่คนงามของตนอุ้มไม่อยากให้ท่านตาที่อกแข็งมีแต่มัดกล้ามอุ้มตาอุ้มเจ้าไม่ดีหรือเยี่ยนชิงรู้สึกน้อยใจ โอเนเนะเยี่ยนเสี่ยวเป่าแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาว่าชอบให้ท่านแม่คนงามอุ้มมากกว่าเยี่ยนอีชอบให้ลูกติดตัวเองนางอุ้มเจ้าตัวน้อยมาแล้วถามว่าเสี่ยวเป่าหิวหรือไม่อ่ะ เยี่ยนเสี่ยวเป่าดูดปากตัวเองหิวแล้วขอรับ เมื่อเช้ากินไม่เท่าไหร่เองจะหิวก็ไม่แปลกเยี่ยนอียืนขึ้นอย่างปกติและพูดว่านายน้อยอินกลับไปได้แล้วประเดี๋ยวข้าจัดระเบียบเคล็ดพิสดารของหัตถกสิกรรมเรียบร้อยแล้วจะให้เม่ยเอ๋อส่งไปให้หืม อินหลิวเฟิงรู้สึกเหมือนตัวเองโง่เขลาใช้งานเสร็จก็โยนทิ้งเลยหรือเขาไม่มีเสน่ห์ต่อสตรีเพศหรืออย่างไรหืม เยี่ยนอิงมีตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยหรือ อินหลิวเฟิงไม่สามารถอธิบายความซับซ้อนภายในใจออกมาเป็นคำพูดได้เขาทำได้เพียงพูดว่าเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ข้ารู้สึกว่าแน่นหน้าอกมันเป็นอาการข้างเคียงใช่หรือไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีอาการข้างเคียง เยี่ยนอียืนยันอินหลิวเฟิงกลยุทธ์ในการทำให้สตรีชื่นชอบดึงดูดความสนใจจากสตรีและสร้างช่องทางในการสานสัมพันธ์มันใช้ไม่ได้เลยหรือนี่ช่างเถิด ถ้าเช่นนั้นก็พูดอย่างตรงไปตรงมาเสียเลยเออข้าน้อยพอจะมีวาสนาได้กินข้าวกับแม่นางจืออีหรือไม่อินหลิวเฟิงแสดงจุดประสงค์อย่างตรงไปตรงมาพาเสี่ยวเป่าไปด้วยก็ได้